สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ Channel รีวิวพระนะครับพระที่ทุกท่านรอคอยมาถึงแล้วนะครับรุ่นฉลองสมณศักดิ์เจ้าคุณพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับวัดจัดสร้างเองรุ่นนี้ฟังผมให้ดีวัดจัดสร้างเองนี่เป็นลังที่2แล้วที่ผมเอามาเปิดแบ่งปันลังแรกหมดเร็วมากหมดภายใน 2-3 วันนะครับนะลังนี้ผมได้มาในราคาที่สูงเวอร์เลยนะลังละ 50,000 บาทโอ้โห คงไม่มีลังต่อไปแล้วล่ะครับราคามันสูงเกินนะครับวันนี้ผมจะเปิดแบ่งปันเอากำไรแค่50 บาทพอเหมือนเดิมนะครับนะเอากำไรแค่50 บาทเปิดรุ่นละ550 บาทมีค่าส่งแค่50 บาทใครจะรับกี่เบอร์ก็ได้นะครับค่าส่งเพียงแค่50 บาทเท่านั้นเองนะครับ ลูกค้าหลายท่านทักเข้ามาสอบถามผมนะครับว่าผมมีบริการเก็บเงินปลายทางหรือเปล่ามีบริการเก็บเงินปลายทางครับนะเพียงแต่ว่าใครสะดวกโอนนะครับใครที่โอนได้นะครับนะสะดวกโอนผมแนะนำเป็นโอนนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับโอนปุ๊บผมได้เงินปั๊บนะครับเช็คเงินง่ายแต่ถามว่าเก็บเงินปลายทางได้ไหมได้ครับนะใครที่ไม่สะดวกโอนเช่นคนสูงอายุหรือว่าใครที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกไปโอนไม่มีแอปธนาคารทำไม่เป็นเก็บปลายทางได้ครับผมนะแต่ผมเรียนให้ทราบว่าปลายทางนั้นนะครับผมกว่าจะได้เงินจากขนส่งประมาณ1 สัปดาห์นะครับนะ <laughs> ไม่ทราบว่าทำไมก็ถึงไม่ให้ผมนะและอีกอย่างหนึ่งปลายทางมันเช็คยากครับผมนะผมก็ไม่ทราบว่าเงินมันเข้าครบหรือเปล่าอะไรผมก็ไม่ทราบนะครับอันนี้คือเรียนไว้ว่าปลายทางมีครับนะแต่เพียงแต่ว่าถ้าใครโอนได้อยากให้โอนนะผมนะครับนะส่งจริงแน่นอนใครอยากรู้ผมส่งจริงไม่จริงเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าตูมตามรีวิวพระแล้วกดเข้าไปที่รูปของผมแล้วหลังจากนั้นกดเข้าไปที่คำว่าชุมชนจะมีเลขพัสดุโพสต์อยู่ตลอดนะครับนะโอเคมาเข้าเรื่องก่อนนะครับนะพระรุ่นนี้นะครับหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโมรุ่นฉลองสมณศักดิ์นะครับเลื่อนขั้นนะครับจากพระครูวินิตปุญญากรขึ้นเป็นพระราชมงคลวัชราจารย์เป็นรุ่นแรกที่วัดจัดสร้างนะครับนะรุ่นนี้การันตีเนื้อเงินในลัง4 เหรียญด้วยกันนี่ลูกค้าเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ การันตีเนื้อเงินในลัง4 เหรียญด้วยกันเนื้อเงินเขาจะไม่ได้ยัดมาในลังนะครับเขาจะแยกมานะครับอันนี้คือเนื้อเงินในลัง4 เหรียญนะครับแล้วก็อีก3 เหรียญนี่คือเป็นเหรียญแถมยกลังนี่ครับเหรียญแถมยกลังจะมีเนื้อชุบแบล็กโรเดียมนะครับ1 เหรียญนะครับแล้วก็เนื้อ ชุบแบล็กโรเดียมหน้ากากอัลปาก้านะครับแล้วก็เนื้อเงินบริสุทธิ์เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปผมนะครับนี่นะฮะอันนี้เป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์ครับนะฮะ สวยๆอย่างนี้เลยนะฮะ นะครับ เนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับนะฮะ ใครสนใจนะครับ ใครอยากได้ใครใจถึงนะครับเอาคนใจถึงดีกว่านะครับนะใครใจถึงนะครับคุณรู้ว่าเนื้อเงินควรจะราคาเท่าไหร่รุ่นวัดจัดสร้างนะครับค่อยทักมาเนาะใครใจถึงค่อยทักมานะใจไม่ถึงไม่ต้องทักมานะครับใจไม่ถึงไม่ต้องทักมาถามเนื้อเงินนะครับนะเอาคนใจถึงดีกว่านะครับนะคนใจถึงคนที่รู้ราคาพระแล้วค่อยทักมาถามชุดนี้ผมจะให้ยกชุดในราคาที่คุณอ้าปากค้างเลยนะครับใครสนใจทักมาสอบถามขอคนใจถึงนะครับนะใจไม่ถึงไม่ต้องทักมาไม่ต้องโทรมาถามนะครับนะครับคุณเอาคนที่รู้ราคาพระดีกว่านะคนใจถึงนะครับถึงกล้าเช่าพระเนาะโอเคนะครับส่วนอันนี้คือรายการลุ้นมีลูกค้าบางคนถามว่าหลวงพ่อพัดมีเยอะแล้วไม่เก็บหรอกมีเยอะแล้วผมก็เลยถามกลับไปว่าพี่เก็บรุ่นอะไรครับนะใครเป็นคนจัดสร้าง เขาถวายเงินเข้าวัดเท่าไหร่เขาจัดสร้างเยอะไหมจำนวนเท่าไหร่วัตถุประสงค์เขาเป็นยังไงนะผมถามกลับนะฮะอันนี้คือวัดจัดสร้าง รายได้ทั้งหมดเข้าวัดโดยตรงนะอันนี้รายได้ทั้งหมดถวายหลวงพ่อพัดท่านเจ้าคุณพัดหมดเลยนะผมก็เลยถามกลับว่าไอ้ที่พี่บอกว่าเยอะๆเนี่ยนะฮะพี่ไปเก็บรุ่นอะไรของใครพระหลวงพ่อพัดมี300-400รุ่นมันไม่ได้แปลว่าจะมีราคาทุกรุ่นพี่เล่นสายหลวงพ่อพัดเล่นวัดห้วยด้วนเนี่ยสายหลวงพ่อพัดเนี่ยแต่พี่ไม่เก็บงานวัดสร้างครับนะมันน่าตลกไหมฮะพี่ไปเก็บแต่งานเซียนแล้วเซียนคนที่ไปเก็บเขาชื่ออะไร เขาสร้างเท่าไหร่นะฮะ ผมถามกลับว่าเขาชื่ออะไรนะครับรุ่นที่พี่บอกว่าเยอะๆนะเก็บมาเยอะๆกองกันอยู่บ้านเยอะๆนะครับพี่คิดว่าอนาคตมันจะมีราคาไหมนะครับอันนี้คือของวัดครับพี่นะครับของวัดสร้างรุ่นแรกนะครับเนี่ยเห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับตัวหนังสือเขาบอกเลยรุ่นแรกวัดจัดสร้างที่ระลึกในการตั้งสมณศักดิ์พระราชมงคลวัชราจารย์พัดนะครับนี่เห็นไหมครับ ของแท้แน่นอนครับด้านหลังนี่ครับพิมพ์ชัดเจนครับ ตอกเป็นพัดยศครับผมนะฮะ นี่ครับ เหรียญทรงพัดยศอย่างนี้สวยๆอย่างนี้เลยนะครับนะผมถึงบอกว่านะครับพี่ในเมื่อพี่ถามบอกผมว่าพระมีเยอะแล้วหลวงพ่อพัดไม่เก็บหรอกผมก็เลยถามกับว่าพี่เก็บรุ่นอะไรครับนะฮะแล้วใครเป็นคนจัดสร้างเขาสร้างด้วยวัตถุประสงค์อะไรเขาสร้างจำนวนเท่าไหร่เขาถวายเงินเข้าวัดเท่าไหร่อันนี้คือสิ่งที่ผมต้องถามกับพี่เพราะพี่บอกผมว่า มีเยอะแล้วนะครับนะใครที่เล่นสายหลวงพ่อพัดเขาจะรู้กันดีงานวัดสร้างตอนนี้ไม่มีใครเขาแบ่งแล้วลูกค้านะครับไม่มีใครเขาแบ่งกันแล้วครับเขาเก็บกันหมดครับเก็บเงียบถ้าไม่ใช่สายตรงอย่างผมนะครับผมดิวโดยตรงกับหัวศูนย์นะครับนะไม่มีทางได้แน่นอนอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับอันดับแรกผมจะขออนุญาตแกะนะครับอันนี้เนื้อแถมยกลังผมเก็บก่อนเนาะใครสนใจก็ทักมานะครับสอบถามเดี๋ยวผมแบ่งให้ยกชุดเลยในราคาที่ คุณจะอ้าปากค้างกันเลยทีเดียวเรามาดูกันในนี้มี100ลังขออนุญาตอธิบายนิดนึงสำหรับคนที่นะครับไม่เข้าใจว่ารายการลุ้นเนื้อคืออะไรนะครับใน1ลังผมจะอธิบายอย่างนี้ใน1ลังมีทั้งหมด100เหรียญนะครับเนี่ยจะมีรายการเหรียญต่างๆนี่ครับนะตามนี้เลยนะครับ จะอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับนะแล้วแต่ว่าใครจะโชคดีได้เนื้ออะไรบางคนโชคดีจัดได้เนื้อเงินหน้ากากทองคำบางคนนะโชคดีน้อยลงมาหน่อยก็ได้อาบาก้าโชคดีน้อยลงมาอีกก็ได้เนื้อต่างๆลงมานึกออกไหมครับมันจะคละกันอยู่ในนี้นะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่เริ่มเก็บพระใหม่ๆไม่เข้าใจว่าพระรายการลุ้นคืออะไรเป็นการลุ้นแต่ว่าผมการันตีว่าคุณได้รับพระอย่างแน่นอนแต่คุณจะได้เนื้ออะไรก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันแกะกล่องครับน่าจะเป็นผมคนแรกหรือเปล่านะครับที่กล้าแกะกล่องวัดโชว์อย่างนี้เลยนะครับนะกล้าแกะโชว์เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ย100เหรียญครับอันนี้เนื้อเงินเนี่ยเขาจะยัดตรงนี้นะครับเนื้อเงิน4เหรียญนี่นะครับนี่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามา คละกันนะครับมาดูครับนะฮะผมจะขออนุญาตคละให้มันชัดเจนนะลูกค้านะลูกค้าหลายท่านนะครับจะได้ชัดเจนนะครับ ผมชัดเจนแน่นอนลูกค้าไม่ต้องห่วงครับผมนะ เช่าพระกับผมลูกค้าทุกคนนะครับมีสิทธิ์ได้เนื้อเงินเท่าเทียมกันหมดนะครับนะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้เนื้อเงินเทียบเท่ากันหมดนะครับ อันนี้คือของวัดจัดสร้างนะเหรียญรุ่นนี้ปลุกเสกที่ศาลา100 ปีเป็นรุ่นแรกที่ปลุกเสกในศาลา100 ปีนะครับนะเป็นรุ่นแรกเลยนะครับนะรุ่นนี้หลวงพ่อพัฒน์เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกด้วยกันทั้งหมด4 วัน 4 คืนบนศาลาการประเรียนศาลา100 ปีนะครับนะและเป็นรุ่นแรกที่ฉลองสมณศักดิ์ด้วยนะครับเปิดแบ่งปันในราคาที่ถูกมากลูกค้านะ ใครอยากได้เนื้อเงินนะอ่ะมาได้เลยครับนะ ผมคนให้อย่างดีนะครับ ไม่มีใครรู้แล้วครับว่าเนื้อเงินอยู่ตรงไหนฮะ ไม่มีใครรู้ครับ แล้วแต่ดวงใครดวงมันนะใครได้เนื้อเงินไปก็โทรมาบอกผมด้วยนะครับนะใครได้เนื้อเงินไปโทรมาบอกผมด้วยครับนะ ผมก็ดีใจลูกค้าท่านใดได้ผมเอามาแบ่งปันอันนี้คือการแบ่งปันครับผมนี่คือรายการลุ้นเนื้อพี่จะหยิบได้เนื้ออะไรนะครับพี่หยิบได้เนื้ออะไรก็ตามแต่พี่เลยนะครับทีนี้ผมขออนุญาตไปแปะเบอร์สักครู่ครับ ผมแปะเบอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหมายเลข1ถึง100นะครับนะใครชอบเบอร์ไหนรักเลขเบอร์ไหนก็นะเลือกไว้นะครับส่วนรายการที่มีลูกค้าเลือกแล้วนะครับก็จะมีนะครับ เบอร์25นะครับมองเห็นไหมเอ่ยมันไม่โฟกัสเนาะ มีเบอร์25เบอร์94 99 98 16 20แล้วก็เบอร์9นะครับนอกนั้นก็คือว่างนะครับนะนี่นะฮะมีลูกค้าจองมีเพียงเท่านี้นะครับนะใครชอบเบอร์ไหนนะครับนะ ส่วนใครที่จองเบอร์ไว้แล้ว ผมขออนุญาตแพ็คส่งให้เลย ส่วนใครที่ไม่ได้จองเบอร์ผมขออนุญาตเลือกให้เลย เพื่อความรวดเร็วเนาะส่วนใครที่ชอบเบอร์ไหนถูกโฉลกกับเลขอันไหนนะครับนะก็เลือกได้เลยนะครับนะ100 เบอร์ตามนี้เลยนะครับนะพระสวยๆแน่นอนครับ ผมการันตีว่าเก็บได้อย่างแน่นอนครับนะนี่คือรุ่นแรกวัดจัดสร้างนะรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะฉลองสมณศักดิ์รุ่นแรกวัดจัดสร้าง ท่านเจ้าคุณพัฒน์วัดห้วยด้วนนะโอเคนะครับ เปิดแบ่งปันที่รุ่นละ 550 บาท ค่าส่ง 50 บาทนะโอเคนะครับ ใครสนใจสะดวกติดต่อเช่าบูชา ผมจะแจ้งรายละเอียดในการติดต่อเช่าบูชาไว้ที่หน้าจอ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะชื่อเพจรุ่นเนื้อซีลเดิมนะครับ ID Line TUM TAM 602 TUM TAM 602 เบอร์โทร 095 325 7778 เดี๋ยวขึ้นไว้ที่หน้าจอสำหรับวันนี้สวัสดีครับ